สวัสดีพี่ๆ FC และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้คัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ดีๆนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม VIP เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็ง2บินนะครับ บินแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบานะครับเปิดบ้านเจอกับคิโรนานะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาในราคา 0.5 นะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับแอตเลติกบิลเบานะครับเอาชนะไปได้3-2นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับ ส่วนอีกหนึ่งบินนะเป็นคู่ระหว่างเบซิตัสนะครับเปิดบ้านเจอกับคอนยาสปอร์นะคู่นี้ให้แนวทางไปที่เจ้าบ้านอย่างเบซิตัสในราคา1ลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเบซิตัสนะครับเอาชนะไปได้2-0นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสรุปแล้วนะครับบิน VIP ที่ให้ไว้2บินนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมยังมีกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับคือแจก iPhone 15 Pro Max ให้พี่ๆ14 เครื่องนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับทำตามเงื่อนไขนะครับสมัครมาเป็นสมาชิกกับเรานะครับแค่1ใบแดงเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับก็จะได้ลุ้นรับนะครับ iPhone 15 Pro Max ไปใช้กันฟรีๆเลยนะครับและ1ใบแดงของพี่ๆนะครับจะไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับเอาไปทำทุนนะครับต่อยอดกันในกลุ่มครอบครัวกันได้อีกนะครับและภายในกลุ่มครอบครัวนะครับยังมีกิจกรรมประกันบินนะครับหรือกิจกรรมต่างๆอีกมากมายภายในกลุ่มนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะครับพี่จะได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการดีๆนะครับแถมผมยังรันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้นะครับคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์นะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลา 2:30 น.นะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP นะครับร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับเข้ามารับของรางวัลฟรีๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับแข่งไปแล้ว25นัดนะครับชนะ17เสมอ6แพ้2นะครับแต้มมี57แต้มอยู่อันดับที่1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับแข่งไปแล้ว24นัดนะครับชนะ5เสมอ5แพ้14นะครับแต้มมี20แต้มอยู่อันดับที่18นะครับส่วนผลงานการพบกันใน4นัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้2นัดนะครับเสมอกันไป2นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับออกไปเยือนลูตันทาวน์นะเสมอกันไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป4นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับลิเวอร์พูลทำเงินไปได้2นัดเสียไป2นัดนะครับจบเกมต่ำไป1นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้3-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับทำเงินไปถึง 4 นัดเสียไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของลูตันทาวน์กันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 2 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับลูตันทาวน์นะครับออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเสมอกันไป4-4นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของลูตันทาวน์นะครับทำเงินจากคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3.5-4 นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.20 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 9.60 เท่านะครับ ส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นเคมินเทเลเฮอร์นะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นคอนเนอร์แบดลี่นะครับอิบราฮิมโกนาเต้นะครับเฟอร์จิลฟันไดนะครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับวาโตโรเอนโดนะครับไรอันกราเฟนเบิร์กนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับโคดี้กัปโปหลุยดีอาร์ตนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์นะครับที่จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโกใช้เป็นโทมัสคามินสกี้นะครับส่วน3แบ็คโฟใช้เป็นเดนเต้เมงกี้นะครับกราเบียโอโชนะครับอาร์มารีเบลนะครับส่วน4กองกลางใช้เป็นซีโดซี่ออกเบเน่นะครับอัลเบิร์ตโลลงกานะครับรอดปาร์คลีย์นะครับเอลฟี่ด็อบตี้นะครับส่วน2กลางลุกใช้เป็นแอนดรอสทาวเซนนะครับจอร์แดนคลาร์กนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นคอลตันมอริสนะครับ คาดการณ์ของคู่นี้นะครับเกมนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลดูดีกว่าหลายเท่าตัวนะประกอบกับสถานการณ์นะครับในเกมสุดสัปดาห์นะครับยิ่งทำให้พวกเขาใจฟูและสู้สุดใจนะครับและมีหวังมากขึ้นนะครับแถมผลงานช่วงหลังๆนะครับก็ไม่มีทีท่าที่จะแผ่วลงเลยนะครับด้วยการเอาชนะคู่แข่งได้6จาก7เกมลีกที่ผ่านมานะครับและยิงได้มากมายกว่า22ประตูนะครับยิ่งในบูในแอนฟิลด์นะครับยิ่งกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้มากมายนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับที่กำลังเผชิญหน้ากับโปรแกรมสุดโหดชนิดว่าหนักหน่วงเลยนะครับหลังจากแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสดๆร้อนๆ1-2นะครับและยังต้องบุกไปเยือนจ่าฝูงอีกนะครับก่อนจะต้องกรำศึกหนักนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบอลถ้วย FA คัพนะครับที่สุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงอีกนะครับบอกเลยนะสภาพร่างกายแบบนี้อ่อนล้าแน่นอนนะครับส่วนทัศนะสุดท้ายนะครับผมจะไปในทิศทางไหนนะครับราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งนะครับให้พี่ๆไปตามต่อกันใน LINE @LLL777 นะครับผมยังมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้พี่ๆอีกเพียบนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ คู่ต่อไปนะเป็นศึกบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างปอร์โต้นะครับเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนะปอร์โต้แข่งไปแล้ว22นัดนะครับชนะ15เสมอ3แพ้4นะครับแต้มมี48แต้มอยู่อันดับที่3นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับแข่งไปแล้ว25นัดนะครับชนะ17เสมอ4แพ้4นะครับแต้มมี55แต้มอยู่อันดับที่2นะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน 5 นัดหลังสุดนะครับปอร์โต้นะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 2 นัดนะครับเสมอกันไป 1 นัดแพ้กับอาร์เซนอลไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับในปี 2010 นะครับเป็นอาร์เซนอลนะที่เปิดบ้านเอาชนะปอร์โต้ไปได้ถึง 5-0 นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับปอร์โต้นะครับทำเงินจากอาร์เซนอลไปได้ 2 นัดเสียไป 2 นัดเจ๊าไป 1 นัดนะครับจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 1 นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของปอร์โต้กันบ้างนะครับโดยที่ 5 นัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 4 นัดเสมอไป 1 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับปอร์โต้นะเปิดบ้านนะครับเอาชนะอามาโดล่าไปได้2-0นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดนะครับที่ลงเล่นในบ้านของปอร์โต้นะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 4 นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนะครับออกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้5-0นะครับส่วนแฮนดิแคป 5 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของอาร์เซนอลนะครับทำเงินไป 3 นัดเสียไป 2 นัดนะครับจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอาร์เซนอลนะเป็นฝ่ายต่อ 0.5-1 นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5 นะครับส่วนราคา 1x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 4.78 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ 1.69 เท่านะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านปอร์โต้นะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นเดียโก้คอสซ่านะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นเจ้ามาริโอนะเปเป้นะครับอาโตวิโอนะครับฮอเก้ซันเชสนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นเปเป้อากิโนนะครับอารันบาเรล่านะครับนิโก้กอนซาเลสนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นฟาซิโก้คอนไซเซานะครับเอวาซอนนะครับแล้วก็กาเลโนนะครับ ส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นดาบิดลายานะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นเบนไวนะครับวิลเลียมซาริบานะครับกราเบียลมากันเยสนะครับยาคุบคิวิออนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นมาตินโอเดกาดนะครับจอร์จินโยนะครับดิแคนไรนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นบูกาโยซาก้านะครับเลอันโดทอสซานะครับกับกราเบียลมาตินูรีนะครับ มาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะฟอร์มโหดเกินใครในพรีเมียร์ลีกนะเวลานี้ไปแล้วนะครับหลังจากคว้าชัยชนะรวด5หนท้ายในลีกนะครับและยิงไปร่วมๆถึง21ประตูนะครับเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับแถมเป็นบอลเล็กแรกอีกด้วยนะครับเชื่อว่าวันนี้พวกเขานะเน้นเป็นพิเศษแน่นอนนะครับแล้วน่าจะตุนสกอร์กลับไปบู๊ในเลก2ได้สบายๆนะครับสอดคล้องกับเจ้าถิ่นปอร์โต้นะครับที่ไร้เงา2ตัวเก่งที่เจ็บนะครับแถมผลงานช่วงหลังนะครับก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้นะครับด้วยการชนะเสมอแพ้อย่างละหนนะครับตลอด3เกมลีกที่ผ่านมานะครับและยังมองว่าสไตล์การเล่นนะครับโมเมนตัมความมั่นใจนะครับผิดกันเยอะนับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆนะครับผมขอฟันธงนะครับให้อาร์เซนอลนะครับชนะที่2-1ไม่ก็2-0นะครับ คู่สุดท้ายนะครับยังอยู่ที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างนาโปลีนะครับเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3นะครับตารางคะแนนคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนาโปลีนะครับแข่งไปแล้ว24นัดนะครับชนะ10เสมอ6แพ้8นะครับแต้มมี36แต้มอยู่อันดับที่9นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับแข่งไปแล้ว25นัดนะครับชนะ16เสมอ6แพ้3นะครับแต้มมี54แต้มอยู่อันดับที่3นะครับ ส่วนผลงานการพบกันใน5นัดหลังสุดนะครับนาโปลีนะครับไม่เคยเอาชนะบาร์เซโลนาได้เลยนะครับเสมอกันไป2นัดนะครับแพ้กับบาร์เซโลนาไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนาโปลีนะเปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาไป4-2นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนาโปลีนับทำเงินจากบาร์เซโลนาไปได้2นัดเสียไป3นัดนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2นะครับ มาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของนาโปลีกันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะนาโปลีนะเปิดบ้านเสมอเจนัวไป1-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของนาโปลีนะครับทำเงินไป1นัดเสียไป4นัดนะครับจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป2จบเกมเจ้าไป1นะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ4เสมอ1นะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับบาร์เซโลนานะครับออกไปเยือนเซลตาบิโก้นะครับเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคป5นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของบาร์เซโลนานะครับทำเงินไป3นัดเสียไป1นัดเจ้าไป1นัดนะครับจบเกมสูงไป5นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนราคาใน x2 นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.67 เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ 2.48 เท่านะครับ ส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านนาโปลีนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกจะใช้เป็นปีแอร์ลุจิกอรินีนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นโจวานนี่ดิลอเรนโซนะครับอาเมียนลามานีนะครับนาธานนะครับปาเควตลี่มาซอคีนะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นสตานิสลาฟโรบักกานะครับฟองออกิซ่านะครับ ปีโอตอซินสกี้นะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นซิรินนองเก้นะครับโจโคโมรัสปาโดรีนะครับแล้วก็คาวิชาคาวารัสเคเลียนะครับส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโกใช้เป็นมาร์คอังเดแตนสเตเกนนะครับส่วน4แบ็กโฟใช้เป็นอุ้มคุนเด้นะครับโรนัลอาราโคนะครับอิชิโกมาติเนสนะครับชาวกันเซโร่นะครับส่วน3กองกลางใช้เป็นอิคายกุนโดกันนะครับอังเดรสเตนเซนนะครับแฟรงกี้เดยองนะครับส่วน3กองหน้าใช้เป็นลาเมียยามานนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับลาฟินยานะครับ มาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับนาโปลีผลงานยังคงแผ่วต่อไปนะครับหลังจากสะกดใจเจอกันในรอบเดียวในรอบ5เกมหลังสุดนะครับประกอบกับสถิติในบ้าน UCL ก็ไม่ใช่จุดแข็งนะครับเมื่อชนะได้เพียง2จาก5นัดที่ผ่านมานะครับขณะที่บาร์เซโลนานะภาพรวมไม่แย่หนักนะครับเมื่อเขาวินได้3จาก4นัดล่าสุดนะครับและพ่ายไปแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะผลงานในรายการนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะครับเมื่อแพ้ไปถึง6จาก9ทริปล่าสุดนะครับซึ่งวัดจากผลงานนะครับที่ไม่ดีก็ว่ากันไปนะถ้าว่าบาร์เซโลนานะฟอร์มปัจจุบันนะครับยังคงดีกว่านะครับราคาเสมอนะครับวางไปที่บาร์เซโลนานะครับชนะที่1-0นะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆ3คู่เน้นๆนะครับ พี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดไลน์ @LLL777 นะครับหรือว่าตอง L ตอง7นะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ